รอบคัดเลือกก็แข่งขันครบทุกคู่แล้วก็ได้ผู้เล่นรอบ 64 คนครบทุกคู่แล้วนะครับ สวัสดีครับชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Northern Ireland Open ปี 2025 ณ เมทอรีอารีนาเมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ รายการนี้เป็นรายการจัดอันดับ ชิงเงินรางวัลรวม 550,400 ปอนด์หรือประมาณ 24 ล้านบาท แชมป์จะได้รับเงินรางวัล 100,000 ปอนด์หรือประมาณ 4.4 ล้านบาท รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล 45,000 ปอนด์หรือประมาณ 1.9 ล้านบาท ผู้แทงเบรกสูงสุดจะได้รับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์หรือ 2.2 แสนบาท แชมป์เก่ารายการนี้เมื่อปี 2024 ไคเลนวิลสันเอาชนะจัดทรัมป์ 9-3 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด Century Break 143 แต้มมี 2 คน จรวดทางเรียบมาร์ควิลเลียม และซ้ายปืนกลจัดทรัมป์ผลแข่งประจำวันที่ 7 กันยายน 2568 รอบ 96 คน แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรม หลงเจ๋อห่วงเอาชนะเลียมพูเลน 4-2 เฟรม แอนโทนีแม็กกิลเอาชนะอเล็กซานเดอร์อุเซนบาเคอร์ 4-1 เฟรม เชิงกาวายเอาชนะหลิวฮงยี 4-1 เฟรม ฟันเชินยี่เอาชนะอาเตมินชิชชิน 4-2 เฟรม สตีเฟนฮอเวิร์ดเอาชนะแมทธิวสตีเวน 4-3 เฟรม ชางบิงยี่เอาชนะอิสปริสิงห์ชาดา 4-0 เฟรม ล็อบบี้วิลเลียมส์เอาชนะหวงเจียหาว 4-1 เฟรม โลยิตโคตเอาชนะดวนโจนส์ 4-2 เฟรม ลูก้าเบรเซลเอาชนะเลียมเดวิส 4-0 เฟรม แซกซัวตี้เอาชนะเฟอร์กัสควิน 4-3 เฟรม โรเบิร์ตมิลกินส์เอาชนะแพทริกวีเลน 4-2 เฟรม เบนวูลัสตันเอาชนะมาเตอุสบารานอฟสกี้ 4-0 เฟรม แอลันฮิลเอาชนะเขาหยาง 4-1 เฟรม เดวิดลิลลี่เอาชนะลีโอนคลารี 4-3 เฟรม แอชลีย์ฮูกินเอาชนะริกกี้วอร์เดน 4-3 เฟรม จอร์แดนบราวน์เอาชนะมิเชลแมน 4-2 เฟรม ก็ได้ผู้เล่นรอบ 64 คนครบหมดแล้วนะครับ รอบโต๊ะหลักนะครับ จะแข่งขันแบบแบ่งสายนะครับ แบ่งออกเป็น 2 สายสายบนและสายล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมสายบนนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่เต็งหนึ่งของรายการนี้ครับ แชมป์เก่าไคเรนวิลสันพบกับโอลิเวอร์ไล แมทธิวเซลพบกับไรอันเดย์ อูวี่เจ๋อพบกับสกอตโดโนสัน เดวิดกิลเบิร์ตพบกับเฮอกัวเฉียง โจโอคอนเนอร์พบกับเทพชยาอุ่นหนูหรือเอฟฟัน จางงันดาพบกับมาร์คเดวิส แจ็คลิซอสกี้พบกับแฮร์ริสทาเฮีย มาร์คเซลบี้พบกับเอียนเบิร์น มาร์ควิลเลียมส์พบกับหลงเจ๋อฮวง หยวนซื่อจินพบกับเดนิเอลเวลส์ คริสเวกลินพบกับหลานยู่ฮาว ทอมฟอร์ดพบกับมาโกฟู สจวตบิงแฮมพบกับเจมมี่โรเบอร์สัน อาลีคาร์เตอร์พบกับสแตนโมดี้ โจยเยลงพบกับดีเลนเอมิลี่ เนลโรเบอร์สันพบกับเดวิดเกรตต่อไปมาดูสายล่างครับ นำโดยเต็ง3ครับ รองแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ซ้ายปืนกลจัดทรัมป์พบกับแอนโทนีแม็กกิล แจ็คสันเพจพบกับสตีเฟนโฮเวิร์ด แกรี่วิลสันพบกับชางปิงยี่ แจ็คโจนส์พบกับมาร์ตินโอโดเนล สตีเฟนแม็กไกวพบกับลูก้าเบลเซล ซือเจียฮุยพบกับเชิงกาไว ผังจุนสือพบกับล็อบบี้วิลเลียมส์ จอห์นฮิกกินส์พบกับลุยฮิตโคช แบร์รี่ฮอว์กินส์พบกับแซคซัวตี้ เล่ยเผยฟานพบกับแอรอนฮิล มาร์คอัลเลนพบกับโรเบิร์ตมิลกินส์ โฮเซนวาฟิอีพบกับเบนวูลัสตัน เอเลียสเลเซอร์พบกับฟานเฉินยี่ ชอนเมอร์ฟี่พบกับเดวิดลิลลี่ นพพลแสงคำหรือหมูปากน้ำพบกับแอชลีย์ฮูกิน เจ้าชินธงพบกับจอร์แดนบราวน์โต๊ะหลักหรือรอบ 64 คนนะครับ จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 19 ถึง 26 ตุลาคม 2568 อัปเดตผู้แทงเบรกสูงสุด Century Break 143 แต้ม เลียมโพเลน